สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการขาเมาเล่าเรื่องค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมมีเรื่องราวเรียกว่าโอ๊ยอินเทรนด์
อะไรอินเทรนด์มากเลยในช่วงนี้นั่นก็คือ
การกินวิตามินกินมะ
เฮ้ยจริงจริง
กินอาหารเสริ
หันไปทางไหนนะก็แบบว่าต้องมีแบบวิตามินนั่นนู่นนี่ช่วยเสริมสร้างให้ผิวขาวขึ้นผิวดีขึ้น
ม ทุกอย่างกินเยอะมากตอนนี้เผาฉันไม่ไหม้แล้วอะ
<laughs> เผาไป
คือฉันแบบ
เผาไปแบบว่าอยู่ยงคงกระพันแล้วตอนนี้
ฉันเป็นนิรันดร์อ่ะฉันพูดเลยฉันเป็นอมตะกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <laughs> เขาบอกว่าการกินวิตามิน
เออนะคะ เออนะดีจริงๆลองหันไปถามเพื่อนๆของคุณนะว่าทานวิตามินกันอยู่หรือเปล่า
กินจริงๆมันต้องมีสักนิดนึงอ่ะเออนะคะเขาบอกอย่างงี้
อืม วิตามินซีเงี้ยเหรอซื้อที่ร้านขายยา
เออเม็ดส้มๆกินแล้วลิ้นส้มโดนจับแล้วเนี่ยวิตามินเสริมเนี่ยนะคะความจริงแล้วจำเป็นหรือไม่ไม่มีใครตอบได้แต่เขาบอกว่าทางการแพทย์เนี่ยบอกเลยค่ะว่าวิตามินเสริมมีความจำเป็นกับร่างกายคุณนุกนิกอ่าเนื่องจากเซลล์ในร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะมีการทำงานตลอดเวลาก็เลยต้องการสารอาหารที่ให้พลังงานและให้ประโยชน์ต่อร่างกายตลอดเวลาเช่นเดียวกันอ่าแต่คุณนุกนิก
เออเอออร่อยดี ค่ะ อ่าจำเป็นใช่ไหมอืม ค่ะ อื ม อืม
เซลล์มันใช้ทุกวันน่ะ
ค่ะ
เรากินเข้าไปบางวันเนี่ยเราเราพูดไม่ได้หรอกว่าเรากินอาหารครบโภชนาการทุกวันและทุกมื้ออ่ะ
อืม ถูกต้องเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยมันครบถูกโภชนาการหรือเปล่า
ใช่ป่ะ บางวันเราก็กินแต่อาหารแบบทุเรศทุเรศเข้าไปในร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยขาดความหลากหลายทางโภชนาการ
ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การที่ทำให้เราขาดสารอาหารคุณนุกนิกเออ
อืมวิตามินเหล่านี้ก็จะช่วยเสริมขึ้นมาได้
ร่างกายเนี่ยพอขาดสารอาหารปุ๊บร่างกายระบบไม่สมดุลร่างกายอ่อนล้า
อืม
พังพินาศไป เออวิตามินเหล่านี้ก็เลยเสริมขึ้นได้อย่างที่คุณนิกว่าค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราจะต้องเลือกรับประทานวิตามินให้เหมาะสมอ่ะอันแรกเลยนะ
ค่ะ ต้องดูจากอะไรบ้าง
อันแรกเลยเขาให้เลือกจากช่วงอายุก่อน
อ๋ออ่า
อ่ะเอาเอาเอาเกณฑ์แรกก่อนนะง่ายๆนะ
ช่วงอายุนะ อ่าอยู่ช่วงไหนเอ่ย
เริ่มต้นเลยให้อ่านผ่านไปเร็วๆเลยต่ำกว่ายี่สิบ <laughs> ช่วงอายุของการเจริญเติบโตค่ะร่างกายต้องการสารอาหารที่จำเป็นสำหรับสร้างกล้ามเนื้อและก็กระดูกค่ะคุณนุกนิกวิตามินซีและ
อืม
ดี มีบทบาทอย่างมากในการสร้างกระดูกโดยช่วยดูดซึมแร่ธาตุสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมหรือว่าฟอสฟอรัสค่ะวัยต่อมาค่ะพวกเรา
ค่ะ
ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีค่ะเออจะอยู่ในวัยนี้ได้อีกไม่นานนะคะเป็นช่วงที่ร่างกายเจริญเติบโตแบบช้าๆค่ะระบบประสาทกับสมองทำงานหนักเพราะว่าอยู่ในวัยทำงานและก็สร้างฐานะนะคะ
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
ควรเสริมวิตามิน B ทั้งหมด
วิตามินบ
B อ่าซึ่งช่วยในการทำงานของระบบสมองแล้วก็ประสาทส่วนกลางค่ะการทำงานของหัวใจสร้างเม็ดเลือดแดงและระบบภูมิคุ้มกันค่ะอ่า
ี อืม ค่ะ อื ม
แล้วถ้า สี่สิบ ปีขึ้นไปล่ะ
อ่าเป็นยังไง
มีการเปลี่ยนแปลงร่างกายรวดเร็ว
อืม
คือเปลี่ยนแปลงแบบลงนะ
แบบ ถดถอยลง
ถดถอยถดถอยเออเนื่องจากระดับฮอร์โมนลดลงค่ะและเริ่มมีสัญญาณแห่งความหย่อนคล้อยและโรคต่างๆที่มาจากอนุมูลอิสระเยอะมากขึ้นคุณนุกนิก
ค่ะ อืม อืมนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินทุกชนิดล้วนจำเป็นต่อร่างกายในอายุช่วงนี้มากๆเออ
กินได้เลยทุกอย่าง
เขาบอกว่าให้เน้นวิตามินซีซึ่งจะช่วยขจัดอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดโรคหลายชนิดมากๆนอกจากนี้นอกจาก
อืม อืม
C แล้วนะคุณนุกนิก
ค่ะ
E ยังจำเป็นด้วยหาก
C และ E
E อ่ะวิตามิน E เนี่ยนะหากได้รับในแบบเขาเรียกว่าปริมาณที่เหมาะสม
ปริมาณที่เหมาะสมอืม
จะลดภาวะวัยทองได
โอ้ดีจังเลย
้เออ และทั้ง C และทั้ง E เนี่ยมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะเอออันนี้คือเขาแบ่งตามอายุคุณนุ้งนิกแต่เขาบอกว่าปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยนะคะก้าวไกลไปมากกว่านั้นอีกเขาสามารถปรุงวิตามินขึ้นมาหนึ่งเม็ด
ถูกต้องเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ อือหือ
ให้เหมาะกับคนคนนั้นเลย
ฮะ
เออ
รวมทุกวิตามินทุกอย่างลงลงไปในเม็ดเดียว
ใช่เขาเรียกว่า customize supplement ค่ะ customize ก็คือแบบว่าเน้นลูกค้าเป็นเฉพาะนึกออกปะ
อ่ะ การเลือกอืม เลือกเฉพาะลูกค้าเนี่ยเออ
ใช่คืออย่างเช่นดิฉันไปหาหมอปุ๊บอ่าซักไซไล่เรียงประวัตินู่นนี่นั่นตรวจโรคตรวจทุกอย่างเสร็จปั๊บ
ค่ะ
สั่งออกมาเลย
เอามาเลยแบบเนี้ย
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์เออมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ต้องรับประทานทีละเป็นกำกำมือ
สามสิบเม็ดเออ เออจริงบางคนแบบพกตลับแบบปุ๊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 บกินข้าวเสร็จต้องกินปุ๊บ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 อ่า
อืม เขาบอกว่า เออเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แบบว่ามีขนาดนี้เลยทีเดียวอ่านะคะเขาบอกว่าวิตามินเนี่ยนะคะกินถูกก็ดีกินผิดก็ให้โทษ
ค่ะ อืม กินถูกไม่ได้หมายถึงราคาถูกนะ
ไม่ใช่ถูกนะวิตามินแต่ละชนิดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะราคาถูกหรือจะราคาแพงเนี่ยเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดควรศึกษาวิธีการรับประทานแต่ละชนิดให้เข้าใจค่ะ
เออ ค่ะ ถูกต้อง
เพราะว่าวิตามินแต่ละชนิดมีลักษณะเฉพาะของตัวเองคุณนุ้งนิก
นะคะ
เช่นวิตามินซีมีประโยชน์เรื่องการต้านทาน
อือฮึ
ลดความเสี่ยง
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของไวรัส ไข้หวัดหรือระบบทางเดินหายใจ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้วิตามินซียังช่วยในเรื่องของผิวพรรณอีกด้วย
อ่า
ช่วยผิวขาวขึ้นทำให้คอลลาเจนแข็งแรงผิวเหี่ยวย่นน้อยลงฟังดูแล้วดีไหมดีแต่ถ้ากินวิตามินซีผิดมาอาจจะมีโทษได้เกิดภาวะที่แบบวิตามินซีมากเกินความจำเป็น
ดี เป็นยังไง ค่ะ กินเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีกินเยอะกินเยอะอะไรอย่างงี้
กินเยอะเกินไปเออเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในปริมาณที่แพทย์หรือว่าเภสัชกรแนะนำเท่านั้นนะคะคราวนี้มา
ค่ะ
checklist ง่ายๆคุณนุกนิกมาตรวจง่ายๆว่าเอ้ยก่อนซื้อก่อนตัดสินใจซื้อเนี่ยคิดอะไรได้
ค่ะ อืม
หนึ่งถามตัวเองก่อนว่ากินเพื่ออะไร
อืม
เสริมจุดไหนของร่างกายไม่ใช่ฟังเพื่อนมาเพื่อนบอกเฮ้ย
อันนี้ดีโท
วิตามินแบบวิตามินเคดีมากเลย
วิตามินเคโพแทสเซียมเงี้ยเหรอ
อะไรคือวิตามินเคแล้วก็แบบอ่ะกินทำไมอ่ะแต่เพื่อนบอกว่าดีกินก็ได้
กินก็ได้แต่ความจริงอ่ะอาจจะไม่ได้ถูกตามร่างกายของเราที่ต้องการอะไรอย่างงี้
ถูกต้องวิตามินเคคือแบบบำรุงเลือดทำให้เลือดแข็งตัวเร็ว
<laughs>
ฉันกินทำไมวะอย่างเงี้ยนึกออกปะเออ
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ฟังเพื่อนมาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะหาข้อมูลก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการเสริมจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ
อืม ค่ะ ใช่
ข้อที่สองค่ะเลือกยี่ห้อไหนดูที่การขึ้นทะเบียนและอย.เป็นสำคัญ
อืมนะคะสำคัญที่สุดเลยสำหรับอย.
อืม สามเลือกแหล่งที่มาวัตถุดิบจากแหล่งไหนค่ะเลือกที่มีคุณภาพที่น่าเชื่อถือได้สี่ที่สำคัญที่สุดดูวันหมดอายุ
แน่นอน นั่นก็คือ แน่นอนนะทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าวิตามินหรือยาต้องตรวจดูวันหมดอายุให้แน่นอน
วันก่อนมีคนโทรมาฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยกินวิตามินหมดอายุไปทำไงอ่ะ
เออ ทิ้งไหมล่ะ <laughs> หรือไม่ต้องกินหรือ
อย่า อย่ากินอีกปะล่ะแล้วทิ้งนึกออกมาห้าบรรจุภัณฑ์เหมาะสมหรือไม่ค่ะวิตามินบางตัวห้ามโดนแสงแดดเออ
ค่ะ อืม
นะคะเราก็ต้องดูแลพวกนี้คือต้องไปหาความรู้พวกนี้แหละนะคะให้มันเหมาะสมค่ะเรียกได้ว่าในแต่ละวัยนะคะต้องการปริมาณวิตามินที่แตกต่างกันและแต่ละคนก็ต้องการแตกต่างกันด้วยถ้าเกิดเราเป็นคนที่รับประทานผักผลไม้เป็นเป็นนิสัยกินเยอะมาก
ใช่ ค่ะ อืม อือฮึ
เออเราก็อาจจะขาดวิตามินน้อยกว่าคนอื่นหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เลือกไว้ให้มันเหมาะกับตัวเองแต่ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าทางการแพทย์แนะนำว่าเราไม่ควรรับประทานวิตามินตอนท้องว่างคุณนุกนิก
อืม ค่ะ อืม อืมทำไมล่ะ
วิตามินจะดูดซึมได้ดีค่ะถ้าเกิดอยู่ในอาหารและวิตามินเสริมส่วนใหญ่มีฤทธิ์เป็นกรด
อ๋ออาจจะไปกัดกระเพาะนั่นนู่นนี่
ใช่นะคะเป็นฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะมันจะแบบว่าทำลายได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็รับประทานพร้อมอาหารจะช่วยในการดูดซึมและนำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นค่ะนะคะคุณผู้ชมก็เลือกนะให้มันเหมาะกับตัวเองนะคะ
เออ อ๋อวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม ค่ะ ศึกษาก่อนแล้วก็เลือกให้ดูดีอ่าเลือกแบบแหล่งที่ซื้อนั่นนู่นนี่ศึกษาให้ดูดีๆก่อน
ใช่แล้ว ไหนๆจะจ่ายตังค์แล้วอะต้องเอาให้ดีที่สุด
นะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้ถูกๆนะพวกวิตามินเหล่านี้
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เนาะ สวัสดีค่ะ